พังละพังละ พังต้นไม้ละหักต้นไม้ละ หักละดู เดี๋ยวซูมให้ดูนะ หักละหักละ
สวัสดีครับ ตอนนี้ทางเราก็มีเสื้อนะฮะมาจำหน่ายนะฮะสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้ที่เพจนะฮะพิมพ์ว่าบัวบาน FC นะฮะที่ Facebook บัวบาน FC มีสินค้าต่างๆให้เลือกมากมายนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนบัวบานด้วยนะครับ
เรามาดูในตอนนี้นะครับหลังจากที่เราได้พาเข้ามาแล้ว เขาก็วิ่งไปวิ่งมาดื้อมากนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับสนใจตะกรุดอุ้มบุญนะครับก็ ทักเข้ามาได้นะเป็นรายได้เสริมของครอบครัวอุ้มบุญนะฮะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วห่างชีพไปแล้วดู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  ดูเขามีความสุขนะครับโอ้ยชนแม่แม่สะดุ้ง โอ้ แม่นั่นก็ไม่รู้ว่าลูกนะฮะ ไม่สนใจอะไรเลยเขาก็ไม่ดูกังวลอะไรมากนะเอามาปล่อยป่าดูเขา ไม่กังวลอะไรกับอุ้มบุญเท่าไหร่นะ ไอ้อ้วงเราก็เดินซ้ายเดินขวาไปมา ผ่านไปผ่านมาอยู่อย่างเงี้ยนะ บุญ เดี๋ยวก็สักพักเหนื่อยก็นี่ฮะ เอา ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปกวนอีกแล้ว กวนไปกวนมาแล้วเดี๋ยวก็วิ่งกลับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปหาเสกแล้ว แล้วก็ อุ้ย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  อุ้ยอะไรนี่เอาบุญ มีผู้บ่าวไหมแถวเนี้ย หามาให้หน่อย จะเดินโชว์ผู้บ่าวหน่อย ผู้บ่าวดาวก็ได้ พลอยก็ดี บัวบานจะดีมากๆเลย มันดูสาวเล่นน้ำนะ ผู้บ่าวหายไปไหนหมด มาดูสาวเล่นน้ำ ดูนี่ดูนี่กินหญ้าสวยๆอะไรอย่างงี้ เห็นไหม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  เอาไงลูก โอ้ย เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดีโอ้ลมก็แรง วิ่งตามพ่อละ เอา โอ้ย เอา ขุดดินแล้ว ขุดดินเล่นแล้ว ถ้าวันนี้ไม่ได้เอาไมค์มานี่จบเลยนะฮะ จบข่าวเลยครับ จบข่าวช่อง Elephant เลยฮะ ฮึบ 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 ชึบ ชึบ มีความสุขดีนะ เราก็ผูกตรงนู้นบ้างนะครับ แล้วก็มาผูกตรงนี้บ้างคือ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปครับ ถ้าจะผูกยาวเลยก็ ไม่กินครับช้างเดินเหยียบนั่นเหยียบนี่เล่นนั่นเล่นนี่ ก็พังหมด คือสมมติว่า เนี่ยสมมติว่าตีเป็น100%นะ กินประมาณสัก 30% ที่เหลือก็เหยียบ กินแต่ปลายแต่ยอดเห็นไหม มันจะเห็นปลายเห็นยอดหักอย่างเงี้ยแหละ บุญก็เดินเหยียบเล่นอีกลูกเหยียบพังอีก ขี้อีกอะไรอีกโอ้มีกิน สาวน้อยในป่าใหญ่นะครับ เฮ้ยสาวใหญ่ในป่าน้อย อ้วนมาก คนก็ต้องมาเฝ้าอย่างเงี้ย ขี่รถมาเฝ้า ไปเลยไปเลย ไปเลยนี่ไงอุ้มบุญอยู่ surin ไปเลยนี่ไกลเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย นี่เป็นวันที่2นะ ที่เอามาปล่อย เมื่อวานเป็นวันแรกช่วงเที่ยงนะ วันที่2วันที่3พื้นที่ ปลูกหญ้าของอุ้มบุญ จำนวน4ไร่ พังละพังละ พังต้นไม้ละหักต้นไม้ละ หักละดู เดี๋ยวซูมให้ดูนะ หักละหักละ หักเล่นละแล้วก็เดินมานะครับ เดินมาแล้วก็เดินกลับ อาจจะไม่คึกเหมือน เจ้าหนูดาวเจ้าอะไรอย่างนี้นะแต่ เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของเขา สาวน้อย100 กิโล เฮ้ย มันเปลี่ยนแถวนี้นะ ว่าไงครับสาวน้อย100 โลคุณ ว่าไงครับ เล่นรถพ่ออีกแล้ว ในนี้มีอะไรกิน มีของกินไหม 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 อ้าวหาย แม่นี่ ไม่สนเลยนะ ก็เหมือนแม่แป้งไม่ร้องไม่อะไรลูก ขนาดลูกเดินเล่นไกลๆถ้ายิ่งเราไม่เคยผูกเขาไว้เขายิ่งไปไกล แม่คนจะตายก็คือแม่ ห่วงลูก ลูกภาษาเด็กใช่ไหมเหมือนที่สมัยเราเป็นเด็กเราก็ไปเล่นไกลนะ แม่เราก็ตามเจอก็ตีครับ ไปใส่มา ฮะ ไปเล่นน้ำมาจมน้ำอย่างนี้ไปครับภาษาเด็ก ถ้าอย่างนี้แม่เขาก็ไม่นอน เป็นห่วงลูกก็พร้อม แต่ถ้าผูกในป่าไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าผูกในพื้นที่ที่มีช้าง ด้วยกันเนี่ยพูดถึงกรณีที่มีช้าง อยู่ด้วยกันเยอะๆมันไม่ถูกกันบางตัว บางตัวก็ไม่ถูกกับ เด็ก บางตัวก็ ยังไงอะไม่ถูกกันเหรอนะพูดไป เหมือนคนนั่นแหละอยู่ด้วยกันยังไม่ถูกกันเลย ตกมันไหมนี่ ฮะ อุ้ย ชึบ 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 เดี๋ยวหนูทาแป้งก่อนเดี๋ยวหนูไม่ชอบ มับ ทาแป้งก่อน ชึบ ไม่เกี่ยวเลยไปหาแม่ไป จะมา ดูจะมายุ่งกับเรา ยุ่งกับเราไม่ได้นะ เราพ่อบัวบานนะ ดู โอ้โหฉันไปบอกบัวบานด้วยนี่คิดถึง เห็นดากหนูไหม ใหญ่นะ โตไปนะคงจะมีเต้านมที่ใหญ่ดูจากแม่แล้ว เลี้ยงลูกดี ลมแรงมาก แม่เขาก็กินเรื่อยๆครับกิน ถ้ามีเสียงลมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผม ใส่ไมค์เนี่ย เดินไปเดินมาผอมแน่ครับ อุ้ย เฮ้ย ไอ้นู่นนี่ โอ้ยมาบนอะไรคนนี่ ไอ้ เดินเล็มเอ้ย กินนั่นกินนี่กินนิดกินหน่อยครับอ้วนเอง โอ้ลม ไปหาอะไรกับพี่เสกดีกว่า ไปหาเล่นกับพี่เสกดีกว่า หาจับผู้บ่าวก่อน
ถอยเลย
ไปไปไป นั่งกับป่ามาเสกนี่ เสก ยังไม่นอนอยู่นี่เลยนี่
อยากนอนนี่ก็นอนนี่ก็ได้ตัวนี่แม่
<laughs> มาไปครับอารมณ์เย็นอยากนอน
เออง่วงแล้ว
ง่วงแล้วฮะ
นอนรถ
ไปแล้วไปแล้วนุ่น
อีเขาละติ กินแล้วนอนรถ
โอ้ เดี๋ยวในตอนต่อไปครับเรามาดูในมุมสูงดีกว่า ผมจะขึ้นรถถ่ายนะแล้วใช้ซูมเอา ครับฝากกด Subscribe ครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ